วันนี้อ้อคุยกับพี่เปียกเนี่ยพี่เปียกบอกว่านะคะ เดือนนี้พรุ่งนี้เนี่ยทางปอท.มีประชุมแล้ว นะคะมีประชุมเรื่องของคดีเชื่อมจิตนะคะว่า น่าจะ งวดเข้ามาแล้ว <laughs> น่าจะงวดเข้ามาแล้ว นะคะงวดเข้ามาแล้ว ประชุมใหญ่แล้วนะคะแล้วก็พรุ่งนี้ มีไปให้ปากคำเพิ่มเติมนะคะสำหรับพยานอีกหนึ่งปากนะคะไปให้ปากคำเพิ่มเติม ในเรื่องของเส้นทางการเงินเฮ้ย พูดได้เท่านี้พูดได้เท่านี้ โอ้ลืมอีกแล้วไม่น่าพูดเลยอุ้ย เราจะไปพูดให้ใครฟังนะคะ เราต้องเงียบไว้เรารู้กันแค่นี้นะทุกคน รู้กันแค่นี้นะ ไม่เนียน เรารู้แค่ว่า ถ้าบอกแล้วอย่าไปบอกใคร รู้แค่668คนก็พอ ว่า พรุ่งนี้ มี พยานไปให้ปากคำเพิ่มเติมในเรื่องของ เส้นเงิน และปอท.ก็ประชุมกันพรุ่งนี้ด้วย สรุปสำนวนคดีว่า จะออกหมายอะไรบ้างนะคะ อย่าพูดนะอย่าพูดนะ อย่าพูดนะ แอบฟังอยู่เหรอ แล้วแต่เลยค่ะ เขาบอกว่าไม่มีหรอกหมายเขาน่ะ แต่เขาจะแจ้งความเรากลับให้หมด จ้า ปอท.ประชุมเรื่องสรุปสำนวนคดีทุกคดีค่ะทุกข้อหานั่นแหละค่ะ แต่ว่าพรุ่งนี้ก็ยังมีพยานไปให้ปากคำเพิ่มเติมในเรื่องของการเงินของเขาค่ะ อุ๊ย ไม่ใช่ความลับอะไร บอกไว้แค่นั้น อันนี้ไม่ใช่เรื่องในศาลนะพูดได้ นะคะ กะยาเขาดอกสาว ก็ช่างเขาหรอกจ้ะ เป็นอะไรกัน ขำอะไรกัน วันนี้ไปออกรายการมาค่ะซึ่งช่องท็อปนิวเขาก็จะไกลนิดนึง สมุทรปราการเลยรถติดเวอร์รถติดโคตรแล้วก็เสร็จแล้วก็มานั่งกินข้าวกันแล้วก็คุยเรื่องงานกันแล้วก็ จอนนี่เขาก็สอนอ้อทำช่องแดงนะคะแล้วก็บอก trick เล็กๆน้อยๆนะ วันที่7เนี่ยนะคะทางจอนนี่แฟมิลี่แล้วก็มีดร.อดิเทพผาทานะคะจัดอบรมการทำ YouTube นะคะให้ถูกวิธีแล้วก็ทำยังไงให้มีรายได้ด้วยนะคะ บอกทริคเล็กๆน้อยๆนะคะซึ่งก็ไม่เล็กน้อยนะถามว่าทำยากไหมไม่ยากแล้วก็ไม่ง่ายอยู่ที่การใส่ใจว่าเราจะทำหรือเปล่านะคะ การทำ YouTube เนี่ยมันทำได้หมดแหละแต่ทำยังไงให้คนมาติดตามเรา นะคะอย่างฉันเนี่ยเขาบอกว่าทำเลยพี่ทำเลยคืออ้อก็อยากทำมานานแล้วแหละแต่ว่า คือกูคนเดียวอะ แล้วก็ เดี๋ยวนะแม่ฝากมาบอกให้นายพี่อ้อสู้ๆแม่กระซิบอยู่ข้างๆคุณแม่ขอบคุณนะคะ แม่ meeting เที่ยวหน้าแม่ต้องมานะแม่นะ แม่ต้องมาแม่จะได้เห็นสภาพฉิงว่าฉิงลวนลามสามีหนูยังไง หนูไม่อยากจะไปพูดเดี๋ยวเขาจะว่าหนูห่วงผัวค่ะ TikTok ได้เงินของขวัญเร็วกว่าไหมได้ค่ะแต่ว่ามันไม่ได้เยอะคืออ้อไม่ได้มาทำเป็นอาชีพว่าอ้อต้องมาไลฟ์ขอของขวัญน่ะอ้อไม่ได้มีคอนเทนต์คือการทำไลฟ์สดของขวัญไม่ผิดเลยค่ะมันต้องมีคอนเทนต์ไง มันต้องมีคอนเทนต์อย่างอ้อเห็นหลายช่องที่ทำมีเต้นโชว์อ่ะน้องคนนี้ ใครจะให้น้องคนนี้เต้นประวานนะอะไรอย่างเงี้ย เอาไหมล่ะฉันจะทำเอาไหมล่ะ อยากให้ฉันเต้นไหมลำไหม ประวานหนึ่งตัวอย่างเงี้ยอ่ะอยากให้ทำนี่นี่อ่ะมันก็จะเป็นเหมือนมันจะเป็นรายได้คือมันเป็นอาชีพแล้วนะทุกวันนี้มันเป็นอาชีพนะ โหเต้นก่อนนะพูดเล่นเฉยๆกินโชว์อะไรอย่างเงี้ยอ่ะ โอ้เขาผัดงามๆเนาะ น้องอลิสเพราะว่า น้องแองเจิลนั่นนี่ค่ะนะ น้องกิฟซ่าเพราะว่า เอลนี่เฮานี่ เต้นอยู่ด็อกก็ด็อก เต้นคอมจังหวะอีก ได้ของขวัญเยอะกว่ากูอีก
เฮ้ย
แล้วไง ได้ของขวัญเร็วกว่าค่ะแต่ว่า YouTube ไม่ได้ง่ายแต่ว่าถ้าทำติดลมบนแล้วก็ได้เลยได้ยาว
เขาคิดว่าแบบ
แต่มันก็ไม่ใช่ง่าย ไป PK กับเชื่อมจิตไปให้ด่ากันเหรอคะ
แต่พอมาเจอตัวจริงนะเชี่ยคนนี้เหรออะไรอย่างเงี้ย
ให้ผัวมาเต้น ให้ปากมาเต้น เขาคงรับฉันขึ้นนะเนาะ อะไรนะ ฮาวะอันนะ อันนะฮะแปลว่าอะไร
แค่นี้แหละ เราอะ
เอ็นดูคำถาม โอ้ยฮะนะ มันเป็นคำอุทานของคนอีสานนะคุณพี่ขา คุณพี่ก็เข้าใจพิมพ์นะ ฮะนะ แบบอะไรโอ๊ยจะสิว่าอะไรฮะนะ มันเป็นคำอุทานของคนอีสานเป็นคำแบบสมุดคำออกมาจะสิว่าอะไรเนาะ มันไม่มีความหมายค่ะคุณพี่
โอ้โหจะได้ตอบคำถาม
มันไม่มีความหมายอะไรทั้งสิ้น นั่นแน่ จะพูดยังไงดี ฮะ
วันแรกอะ
ฮะน่ะ ประมาณแบบ
นี่คือเลข
ไม่รู้อ่ะ เธอก็สงสัยทุกคำบ่ได้เด้ เธอจะสงสัยฉันทุกคำไม่ได้นะ คือแต่ละวันไม่ให้ฉันขายของเลยใช่ไหมจะให้แต่นั่งเล่าเรื่องอะไรของคนอื่นไปหมดเลย พะน่ะ ฮะละ เอาหน้า เฮ้ย ภาษาอีสานวันละคำเอาภาษาภูไทยเนาะ ภาษาภูไทยเนาะ เฮ็ดพะเลอ เฮ็ดพะเลอเฮ็ดพะเลอฮู้จักบ่เฮ็ดพะเลอคือหยัง ภาษาภูไทยเฮ็ดพะเลอ แปลว่าทำอะไร
จะเคยบอกเขาด้วยเหรอ
เอ้ารู้อยู่ตัวนี่สาวนี่เจ้าเป็นคนภูไทยบ่
เขาจะรู้ได้ไง ขาว
ภาษาไทยวันละคำ
ชมพู ม่วง
เจ้าคืองามเมดจิตเมดใจ
และโลก
เจ้าคืองามเมดจิตเมดเจ๋อภาษาผู้ไทยใจจะเป็นเจ๋อ งามเมดจิตเมดเจ๋อคือสวยหมดจิตหมดใจสวยอะไรขนาดนั้น ภาษาผู้ไทยวันละคำ เอา สิมาสอน ภาษาย้อมันบ่ยากดอกผู้ไทยมันม้วน ไปสิเลอไปใส่ไปไหน เสริมจิตนี่เพ้อเสริมจิตนี่เพ้อเจออันเพ้อ
สีอะไรอ่ะสีอะไรสีน้ำตาล ดำ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เรา
เสริมจิตนี่
เรา
เขาสิฟังเขาฟังเขาบ่ออกหลงขี้ เสริมจิตเพ้อเพ้อเออหั่นละ เพ้อเจ๋อ
ไม่ตาย
โอ้ยมันเว้ายากภาษาผู้ไทยเว้ายาก
แล้วที่ดูเขาออกคอนโทร ทั้งวันทั้งวันเขาใส่สีอะไรบ้างใส่สี
จ้า
ขาวแล้วเมื่อวานก็ใส่สีอะไรสีกรมอะไรชุด ผ้าขาวน้ำสีอะไรก็สีกรมอะไรอีก
เฮ็ดเพลออยู่คือยังทันบ่ได้นอน ทำอะไรอยู่ทำไมยังไม่นอนดึกแล้วนะ เอาซะมื้อละคำสองคำก็พอละมันสิวุ่นวายภาษาก็ได้มัน
ขาว เทา
หอภาษาอหอสำเนียงยอค่ะ
เทาที่หนู
พรุ่งนี้ชิงทำไมไม่ไปสอนหนังสือหรอ
ชาลี